เล่นเป็นปะเนี่ย
เป็น
โอ้โหแม่งช้า
ทำไมก็เพิ่งหัด
ช้าว่ะ
แล้วตัวเองไม่ช้าไง
ก็เล่นไม่เป็นไง แค่นี้ยังล่วง
แล้วทำไม มาแล้วเขาเล่นไฮโล
ไอ ไอเตี้ยโชว์
แยะหนูชอบกัน รู้ไหม
ไอเตี้ยเร็วๆโชว์เร็ว
เป็ด แบ่งออกก่อน
อ้าวโอ้พลาดพลาดเตี้ยพลาดแล้ว
วันมาซ้ำ
เอา one more time
อันนี้แบบใหม่ ต้องหาเพิ่มกัน
ไม่ยาก
ขอแยกไปช่วยย่าก่อนนะคะ
เดี๋ยวเตี้ย นี่สวดยอด